ยังมีเด็กวะ ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก trade ของได้ดิตัวเล็ก trade ของหน่อย trade ของหน่อยขอ trade เหล็กหน่อย มีเหล็กป่ะมีเหล็กป่ะเอาของนี้ไปเอาของนี้ไป สมราคาแน่นอนสมราคาแน่นอนไม่มีโกง
871นี่871
เอาไปเอาไปไป
พี่เอากี่ชุดเหล็กอะผมมีอยู่ 1,100
เอาชุดเดียวชุดเดียวโอ้โหชุดเดียวพอชุดเดียวพอไปไป คุ้มราคาแน่นอน
มาเดียวเงินแดงมาดิมาเดียวเงินแดงมาดิ
เอาไปไป
พี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
1334มา200,000
โอ้ไม่มีอะ200,000ให้พี่สมชายไปแล้ว200,000
งกเหรอไอ้เหี้ยนี่
ตอนนี้พี่อยู่15,000
เอามา10,000
พี่เลขอะไรอะ
1334
ก็มีกี่ตัวไอ้ตัวเล็ก
ผมมีก่อย40เว้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์
โอ้โห กูมีหลักหน่วยตอนเนี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอ้าผมค้ำไว้ตอนไม่มีเรื่องไงพี่
โคตรลิ้นเลยสัตว์ โคตรลิ้นอ่ะ
กูมีเนี่ยสองตัวเนี่ยกูมีแค่สองตัวในตัวเลยมึงให้กูกดวายไหมไอ้สัตว์
กูมีอยู่10 ตัวเลยตอนเนี้ย
อ้าวผมค้ำไว้ผมไม่มีอะไรทำผมก็ค้ำไว้เล่น
โอ้โห
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟแบ่งเงินแดงเลยเซิร์ฟ
แบ่งเหี้ยอะไรสัตว์ไม่มีแล้ว
ไอ้เซิร์ฟขอมาดีแล้วเหรอ ไม่ได้มันขอมันอะไรมึงไปวะ
มึงอะไรมึงอะมาขอกูมึงคนเหี้ยนะ
เอาแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนเลย
เอาเหรอ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะขอ
มึงอะสายขอไอ้เหี้ยกูให้น้องกูตลอด
ไม่ขอครับนี่ตังแรก
ไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้มันไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะเอามันออกแล้วเดี๋ยวมันจะเอากูจะเอามันออกแล้ว
นี่ตังแรกครับ
ใคร
ไอ้สัตว์ตังแรก
นี่ตังแรก
หมายถึง
เหี้ยอะไรตังให้แก๊งไอ้ควาย
ไม่ผมหมายถึงว่ามันมาแล้วผมก็ไอ้นี่ไงแลกกันมาครับมีใช้
แลกเหี้ยอะไรมึงแลกเหี้ยอะไรเงินให้แก๊งไอ้โง่
ไม่ผมหมายถึงว่าผมไม่มีเงินแดงใช้ครับลุงแล้วผมก็เอามาคับเกาะ
มึงมาขอมันเมื่อกี้ควายแล้ว
เอาอะไรมาแลกกับมันนะมึงเอาอะไรมาแลกกับมันไอ้เหี้ยมึงมาขอใน
มึงมาขอ
เอาเงินอะ
เกมนี้ไอ้โง่
แล้วมึงมาโยนความผิดให้กูเฉยเลยเหี้ย
เอ้ยควายสัตว์นายเหี้ยเซิร์กนายเหี้ย
มึงมันเหี้ยจริงๆไอ้สัตว์ เอาเนี่ยนี่ลุงว่ามันใช่ไหมเนี่ย
ว่ามัน มึงเอาอะไรบ้างมึงเอาบ้างกูมีเหล็กเอาปะเซิร์ก
ไม่เอาลุงแต่ผม
เซิร์ฟก็มีเหมือนกันเซิร์ฟของแก๊งของแก๊งแก๊งแก๊งของแก๊งเซิร์ฟขอได้เพื่อน
เนี่ยมึงมันคนมันเหี้ยมึงอ่ะเหี้ยคนมันเหี้ยเนี่ยหักเครดิตคนอื่นเนี่ยเหี้ย
ของแก๊งเพื่อน ของแก๊งเพื่อน ของแก๊งเพื่อนกูขอได้กูให้ได้เพื่อน
มึงโตมายังไงวะเหี้ยจุก
มึงใส่ของอยู่แล้วไปกูให้ได้เอาปะล่ะ
ไม่ใช่ เออเซิร์ฟกูให้ได้เหมือนกันเพื่อนจริงเพื่อน
กูไม่น่าที่ให้มึงอยู่แล้ว
ของ
ใส่
เหี้ยปาก
แก๊งเพื่อนกูให้ได้
ของอ่ะ
เหี้ย
ไ
แล้วเพื่อน
ลิ้นมึงนี่มันเหี้ยจริงๆนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจุก
ม่ทำงานไม่ทำเหี้ยอะไรไง
ไม่ผมมีแล้วครับลุงผมมีแล้วครับ
โอเค
ผมมีพร้อมแล้วลุงเอาลุงเก็บไว้ใช้เถอะ
กูถือกติใหม่แล้วกูถือกติใหม่แล้วเซิร์ฟอันนี้คือของแก๊งทุกอย่างมึงขออะไรกูให้หมดแล้ว
มึงถือกระติกมาทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้จุก
คติครับคติใหม่ผมถือใหม่แล้ว
มึงเอาน้ำแข็งยูนิคมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยอะ อะไร ไอ้จุกทำไมวะมึงโดนคนเดียวไม่ได้อะมึงต้องเอา
เฮ้ยมาเยือนบ้านเราครับลุง
คน อื่นต้องลงนรกกับมึงเหรอเฮ้ยลุงมันบุกบ้านเลยอ่ะ
มาเยือนหน้าบ้านอ่ะ
มันเกินไปปะวะมันห้าวเกินนะเนี้ย
เออพี่เป็นคนเห่าอ่ะ
ไอ้แจ็คคาบของอยู่ ต้องรีบอุ๊ย
โอ้ลุงก็
ไม่ต้องรีบ
top form อ่ะผมตื่นมารับแม่ ช่องลุงยังไม่ลงเลย <laughs> ได้ไม่กี่ชั่วโมงเอาวะ
16
โอ้โห ก็
ทำไมเซิร์ฟ
เถื่อนอ่ะ
กูขยันไงไอ้เหี้ย
จริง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 สมแล้วที่เป็นโนหนึ่งแห่งการให้
น้อง
นะครับนอนๆด้วยนะครับนอนๆนะครับนอน
พอ
ได้แค่10 อันนี่พวก
ไปสามชุดไงสามชุดพอ
แอด
ไว้ในตัวด้วยใช่ไหม
แอด
ตัวเอาไปแค่สาม
แอด
ๆเซิร์ฟมาแล้วแหละไอ้เซิร์ฟมาแล้วอะไรอ่ะ
นี่ไงกูมาคันนี้ไงกูรู้ตัวอีกทีก็โดนทิ้งแล้วไว้ที่บ้านแล้วอ่ะกูไม่มีรถแล้ว กูขับคันนี้มาตั้งแต่บ้านอ่ะ
ไม่ไปเผาแล้วมึงไม่ไปเผาอ่ะ
ก็รอไปพาวนี่ไง ดู รัวจังอ่ะหูรัวรัวรัวจัดรัวจัด
บ้านโดน
พี่ตีเขาแยกไง
ไอ้แจ็คมายังอ่ะ เอาไอ้แจ็คมันไปแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว อะไรอ่ะ
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นไอ้เซิร์ฟมา
ไป ไอ้เหี้ยกูต้องสูญเสียเว็บป้าสุดที่รักกูสัตว์
มึงเข้าไปเผาอ่ะ
มึงจะไปไหนเอาผ่านอยู่ข้างหลังไอ้จุก มึงก็ฟอร์มไป
ไม่อะไร
มึงจะแยกทำเหี้ยอะไรก็รู้แล้วมึงก็อย่าแยกดีก็ลองเข้าพร้อมกันดิ
เขาจะไปบ้าน ก็ยามาดีดำอ่ะยามาดีดำอ่ะ
เหี้ยมึงก็ฟอร์มแอคไอ้สัตว์เป็น
เมื่อวานมึงถ่ายมา
solo player ไงเหี้ยหิวค่าไงหิวคิวไอ้จุกหิวคิวครับลุงเมื่อกี้มันจะไปบ้านคนเดียว
มึงถ่ายมาดี
ไอ้เซิร์ฟมาดิเซิร์ฟมา
เลยแก อ่ะเดี๋ยวไปด้วยไป
ให้เซิร์ฟมานั่ง ให้เด็กมันไม่มีอะไรมานั่งด้วยไม่เป็นไรหรอก
ไปก็
มันไม่มีอะไรไงขออย่างเดียว ไอ้หนูเซิร์ฟ
ไม่ได้เข้ามาหาเงินแดงเลยอะช่วงเนี้ย ผมหมดไฟอ่ะ ผมกำลังใช้ตัวเองเป็นไม้ขีดอยู่
ไม่ขีดอะไรวะ
ก็บอกว่าคนที่หมดไฟต้องใช้ตัวเองเป็นไม้ขีดนะครับ
ทำไมไม้ขีดมันดับง่ายนะ
มันจุดไฟได้ไงลุง
จะได้ จุดไฟตัวเองอะไรอย่างงี้ปะ
ไฟแช็กก็จุดได้อะนานด้วย
เอาครับผม พอเดียว ถือแบบซิปโป้อะ กระแทกข้าง
เออซิปโป้อะใช่แต่ซิปโป้มันก็หมดไวนะแก๊สหมดไวอะ
ซิปโป้กระแทกข้าง
ซิปโป้ก็แทกข้าง ไอ้นี่ไงไฟแช็กใช่ป่ะแล้วทำให้มันลอยอะแจ็ค อันนั้นดับยากอยู่
โอ้ยผมไม่ได้สายนั้น ทำให้ไฟมันอ่อนๆนะใช่ป่ะแล้วให้มันลอยแบบเป็นก้อนๆนิดๆนั่นไงนั่นแหละอันนี้เคยดูด้วยไหมครับเนี่ยรู้รายละเอียดเนี่ย
ใช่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  ไม่เคยเนี่ย
ขอแค่จุดเข้าไปในรูได้อะ
ไม่ได้สายผมไม่ได้สายเคมีอ่ะ
เคมี วิทยาศาสตร์
ใช่ผมไม่ใช่นักวิจัยอะดิ ผมจบไอ้นี่ท่องเที่ยวธรรมชาติ ผมไม่ได้จบนักไอ้ไม่จบวิทยาศาสตร์
ไม่แล้ว ไอ้พลังใบอะพลังใบมันคือมันกินแล้วมันเมาปะวะ
ไม่เมาหรอก
มันเป็นอีกแบบหนึ่งอะ
มันสู้แดดเหรอ
คืออยู่ที่คนแบบอันนี้มันแบบไม่ได้ตายตัวมันอยู่ที่คนอ่ะ
ใช่มันแล้วแต่คนจะรู้สึกอะ
อืม
ใช่ถ้าคนกินใบเดียวแล้วรู้สึกก็คือรู้สึกเลย
อ๋อ
ส่วนใหญ่แบบถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะแบบว่าเอาไปผสมน้ำผสมยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ย
แต่เนี้ยแหละครับไม่มีเมื่อก่อนหรอกตอนนี้ก็เป็นเนี่ย
เออ
กำลังฮิตเลยแหละกำลังฮิตในหมู่เลยแหละ
นั่นแหละ
เออเจอแจ็ค
เป็นตัวหลุดเลยเฮ้ยนี่ไง
มันบอกเราตัวหลุดมันบอกเราตัวหลุดมันบอกเราตัวหลุด
พวกมัน พวกมันพวกมันแจ็คพวกมันไอ้เหี้ย
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน
จอดเช็คเป็นเพื่อนเลยมึง
พอ ไม่ทันกูหรอกไอ้เหี้ยครับรถอย่างนั้นอะ
เฮ้ ยโชว์ไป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  up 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 up
นี่กูขับรถตู้เนี่ยไอ้สัส
up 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 up
อ๋อไอตีมันบอกบ้านโดน
ไม่ใช่ไงฮะ เฮ้ยบอกว่าช่องแคบแบบโบให้มันนึง
เขาแค่แบบ
ช่องแคบ
กูลงแล้วกัน ไม่ได้เกะโอ้ย ต้องลงครับต้องลงครับต้องลงครับรถพังรถพัง
กูยิงให้กูยิงให้
บอกอยู่บอกอยู่บอกอยู่โทษทีโทษบอกอยู่
สวยลำไปเซิร์กลำไปเซิร์กลำไปเซิร์กเซิร์กลำไป จะสู้มีดโนหนึ่งแบบของแก๊งกูได้ไงวะ
เฮ้ย
ฮะไอ้กาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน
พี่เป็ดปล่อย
เฮ้ย เฮ้ย
แจกเล่นแจกเล่น เล่นเล่น
ขอบคุณนะครับ สำหรับค่าขนมไอเคี้ยว ไม่ได้แอคนะแต่ไม่มีที่ชุบ ลุงผมไม่ได้แอคนะแต่ไม่มีที่ชุบ
เหี้ยมึงไม่หาเอาไอ้เหี้ยเพื่อนขอได้โง่ไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้ควาย เหี้ยโคตรควายมึงอะ
ให้ชุบตรงนี้หรือว่าให้เขากลับโรงพยาบาลครับ
ชุบตรงนี้ครับชุบตรงนี้ครับ ชุบไม่ได้ไม่ใช่
กลับโรงพยาบาลเลยหรือว่าอะไรนาราชู
ชุบได้ป่ะครับชุบได้ป่ะครับชุบเพื่อนผมได้ป่ะครับผมชนะครับ
ขอศพนะคะ
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตถามในวอลก่อน
แค่ต้องกลับโรงพยาบาลครับ
ขอร้องครับผม เออว่ะไอ้เหี้ยลืมปล้นไอ้สัตว์
จะเอาแต่ TikTok มึงไงควาย
TikTok อะไรวะไอ้เหี้ย เออว่ะกูฆ่าหลายคนกูลืมเลยว่ากูต้องปล้น กำลังช็อกอยู่ไอ้เหี้ยมันเยอะเกิน โอ้โหแม่งไม่มีหาเลยไอ้เหี้ย เอาก็เตือนก่อนสิครับ
มันไม่ปล้นมันไม่เตือนอยู่แล้ว
อย่าแล้วไม่ได้ ไม่มันต้องเตือนนี่
ไม่เตือนปล้นไม่เตือนเพราะปล้นมันขึ้นแจ้งตำรวจแล้วด้วยว่ามีคน
หมอชุบเอ้ย หมอชุบดิ
อ๋อเหรอก็แต่ก่อนเขาบอกว่า
ปล้น ใช่
เอาทำไมหมอไม่ชุบอ่ะ
จะปล้นจะปล้นหยุดหยุดหยุดไง ก็ไม่มีตำรวจมาเลยมีแต่หมออย่างเงี้ยแต่แล้ว
ไม่ชุบผมชุบแล้วนะหมอ
อาจจะมาแล้วนี่ไง
นะ
เกาะ เยอะ เอารถ
ตำรวจในซอยมาดูในซอยหน่อยดิ
เอาแต่ TikTok เอาแต่ TikTok อะไรวะ เราก็สู้ปกติหรือเปล่าวะแดน
หมออีกคนนึงอ่ะ
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยเหี้ย เออถ้ากินถ้ามีที่ชุบนี่แบบว่า จบเลย คือแบบว่าครบสูตรเลย แต่เมื่อกี้ยังช็อกอยู่เลยนะ คือไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะเฮียกูว่ากูคิดในใจกูโดนแน่ กูไม่มีที่ชุบอ่ะกูคิดในใจอ่ะไม่เหมือนแบบ มันดีจริงเหรอวะที่กูรอดอยู่คนสุดท้าย <laughs> ในหัวเซิร์ฟคิดอ่ะ
มอ
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
แอบไปตรงไหนดีวะรถ แอบไปไหนดีวะ หลังโรงพยาบาลแล้วกัน
89
เอามันออกได้ปะเนี่ย
บอกแล้วเป็นไงกูพูดคำเดียวเป็นไงมึงเก็บบทเลยไปแล้ว
เออจริงจริงเพื่อนจริง
กูบอกแล้ว
เออจริงจริง
กูเล่นไม้ยังไม่ได้เกิดแล้วเนี่ย กูตีแล้วกูบอกให้
หน้ากากด้วย
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
หนูเท่าไหร่ลูก
อ๋อพี่เซิร์ฟพี่เก่งเกินว่ะ
ครับ800 800 800
เลข
ไอ้เหี้ยนี่เอาช็อตตักตัก
อารมณ์โหดปะตึงปะ
มึงไม่ชุบบ่อยเซิร์ฟ
ไม่มีที่ชุบอ่ะเห็นไหมเบิร์ดพูดอย่างกูบ้านเพื่อนไอ้เหี้ย
ไม่มี
ตุยนี่โดนป่ะเนี่ย
ผมแค่ทำกรอบผมก็หมดตังค์แล้วอ่ะนะผมไม่ได้ขอใครเลย
หมอดูข้างในด้วยหมอดูข้างในด้วยเดี๋ยวเผื่อเขาตีกันดูด้วยดูด้วย
ครับขอบคุณครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูออกกดแก๊งใหม่ ใครไม่มีที่ชุบไม่ต้องไปบวกอะไรทั้งนั้นไปถอดสูตรแก๊งออกเลย ถ้าไม่มีที่ชุบในตัวถ้ามีที่ชุบในตัวเราค่อยออกมาสู้แค่นั้นแหละ
ใครเขาจะแทงกันไม่มีหรอกบ้าป่ะหมอ
จริงครับนี่เขตโรงพยาบาลนะหมอ
เพื่อความปลอดภัยของคนไข้
ขออันหนึ่งดิ
เมื่อกี้
กูไอ้แค่ที่กูยืน งงอะไม่ได้แอคด้วย กูกำลังงงว่ากูจะเอาไงดี1354
อันเดียวอ่ะมึงชุบให้ได้เป็นร้อยอ่ะเพราะมึงชุบคนที่มีห้าอันเนี่ย
เออใช่ไอ้กี้ถ้าเอาขึ้นมาคนหนึ่งอะไอ้นี่เลยนะแม่งได้ตกเยอะเลยอะ
ได้ อุ้ยสวัสดีครับ เอ้าโอเคครับเนี่ย
เพื่อนผมได้ไงครับเนี่ยคุณผู้หญิง
ครับ
เหมือนได้ไงครับเนี่ยเสียใจนะครับ
ไม่รู้ว่าคิดว่าทักกันเอง
ทักไม่ได้เหรอครับไม่ทักกันรักจะเกิดเหรอครับ
ทักได้ค่ะ
บังเอิญเจอแต่สัญญาว่าถ้ารักจะตั้งใจรักนะครับ
ครับ
แครี่ธรรมชาติ <laughs> แครี่300% เออดีอ่ะเออขอบคุณนะครับพี่พายรีทับเดือนที่2นะครับขอบคุณนะครับพี่ ผมมีที่ชุบแล้วครับลุง นะผมมีที่ชุบแล้วครับรอบหน้าเดี๋ยวผมเอาน้าก่อนเลยน้าขึ้นเลย
ออกกฎใหม่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยก็เฟี้ยวอยู่หรอกแต่ถ้าจบแล้วมีที่ชุบหน่อยมันจะหล่อไง อุ้มได้เลยนะเว้ยเมื่อกี้
เออดีผมยืนสตันอยู่ช่วงหนึ่งอะโอ้ผมจะเอายังไงดี มีละ
เราไปพร้อมกันเราไปพร้อมกัน
ไปเหี้ยอะไรไอ้สัตว์บ๊อบมึงใส่ไฟไอ้เหี้ยกูอะโนหนึ่ง
หนูไปที่ชุบบ้านหนู
แห่งการให้เว้ยกูอะไม่อยากทำร้ายใครไง
หนึ่งขวาหนึ่ง
ครับมีครับเลขอะไรครับ
เข้าใจปะกูเดินตามรอยสไปซ์
เอ 1125
SPD
125
ไปปล้นคนอื่นกูไม่ค่อยชอบกูเป็นโนหนึ่งแห่งการให้
Thank you.
น้อง ไอ้เหี้ย เมื่อกี้เอาตัวรอดล้วนๆอะ ลืมคิดว่าจะเอาไงดีหลังจบงาน รู้อีกก็ปล่อยตายเลยค่ะ โอ้โหแต่เกาะหายไป9ตัวเมื่อกี้ใช้เกาะไป9ตัว
หมอทุกคนมานี่หน่อยหมอทุกคนมา happy birthday น้องผมหน่อยเร็ว
เฮ้ยมึงเอายาชุบให้มัน
อาเจกอาเจกอาเจก
เอามาแล้ว
มันบอกมันมีแล้ว
อาเจกมานี่เดี๋ยวพี่ให้หมอ happy birthday ให้วันเกิดเรานี่
ไม่เดี๋ยวก่อนเป็นใครมาสั่งหมอวะเนี่ยอ๋อโถ
หมอครับมา happy birthday happy birthday น้องผมหน่อยครับ
ถ้ามึงได้ชุบตะกี้เนี่ยไอ้เซิร์ฟได้อุ้มแล้วไอ้โง่
กันไอ้เหี้ยมาดี
อ๋อเหี้ยมาดีอุ้มไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไปอุ้มตอนไหนวะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
อ๋อน่าจะได้ที่บ้านปะ
สำหรับค่าขนมไอ้เขี้ยว ครับเดือนที่2ครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ละกูเห็นไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันเก่งฉลามไอ้เซิร์ฟ
อะไรลุง
การเวลากันกูขออาทิตย์หนึ่ง
ได้ผมมาสอนลุงหมดเลยลุงอะไม่ตั้งใจเรียน
มึงสอนแบบโง่ๆอ่ะไอ้ควาย
ผมสอนแบบใช้จริงให้ลุงเห็นเลยอ่ะ
ยังใช้สูตรเดิมอยู่ใช่ป่ะไอ้เซิร์ฟ
ไม่มันไม่
ถ้าป่าสองได้ล้มไวกว่านี้เนี่ยที่ป่าสองได้ล้มไวกว่านี้เนี่ย
ไอ้เขาวอด้วยอาเสีย
มันไม่เหมือนกันนะที่ผมใช้อยู่อ่ะ
มันสอนโง่
ใช่เหรอไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
มันสอนโง่ มันสอนที่เอาตัวเองเข้าใจฝ่ายเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
แต่ที่ทำอยู่ก็ทำได้นะส่วนไม้ส่วนทุกอย่าง
ใช่มันคนละอย่างกันเลยไหม
ที่มันทำอะกูไม่รู้เป็นแบบไหน
ใช่เซิร์ฟมันเล่นคนละอย่าง
เก่งคนเดียวไงไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้า
มันเล่นคนละอย่างไม่มันสอนมันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะไอ้เหี้ยมันกดไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ
มีคลิปป้ายเซิร์ฟมีคลิปป่ะ
เออ
ไม่กูเคย
ผมเปิด
ไปให้มันสอนประมาณมันสอนกูประมาณได้5 นาทีกูบอกมึงเก่งไปเลยคนเดียวไอ้เหี้ยกูไม่ทำไอ้สัตว์ มันทำได้เว้ยแต่มันรำคาญอ่ะไอ้เหี้ยมันกดแบบ มึงจะกดเหี้ยอะไรเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ไป reload ได้ดีกว่า
แต่กี้เนี่ยถ้ามึงมีชุบอะมึง perfect เลยเซิร์ฟไอ้โง่ ถ้ามึงมีชุบอะมีแต่คนชมมึงแต่กี้เนี่ยกูยังชมมึงเลยตอนกูนอนตายอยู่อะแต่ว่าพอมึงแบบยืนโง่ๆยืน act อะแล้วแบบมึงทำตัวหน้าหมันไส้อะแต่ว่าไอ้หนู
ผมมาคิดอยู่ในใจตอนนั้นผมมันไม่ได้ act ผมมาคิดในใจว่าผมจะเดินไปหาลุงแล้วบอกลุงยังไงดีให้ดูแบบ soft และน่ารักที่สุด จริงๆนะสาบานให้ตายเลยคือผมไม่ได้ act เลยผมพูดใน GoPro ตัวเองอะว่ากูเอาไงดีวะเนี่ย กูควรจะตายหรือเปล่าวะ
ไอ้สมมึงไปทำยาชุบให้เยี่ยมเซิร์ฟสัก100 อันได้สัตว์
ตอนนี้มาเอาที่พี่ไปกระเป๋า
กระเป๋าเลข1354ครับบอส
ไอ้เหี้ยไม่มีสมองหน่อยสัตว์
เอา
มีแต่กำลัง
มีอันหนึ่งแล้วครับมีอันหนึ่งแล้วครับ ขอบคุณครับบอส
ทำอะไรมา ตายไม่ชุบเหรอไม่ชุบ
มึงออกรบมึงมีที่ชุบอันเดียวนะ
<laughs> มีครบแล้วนะมีครบแล้วมือห้าแล้วพร้อมผมชุบเลยเดี๋ยวผมชุบเลย
ไปแจ้งหาล่าต่อล่าเหยื่อต่อ กูเล่นไม้ดีกว่าไอสัตว์ ไม้กูน่าจะเฉือนสุดแล้วไอ้เหี้ย กลัวมันตีหัวเพื่อนไง
ดูเอ็กดิดูทวิตดิดูทวิตดิดูทวิตดิ
ทำไม
นี่ยังไง
ให้เขามีผัวแล้วไอ้เหี้ยไข่หวาน
ก็ใช่ไง ก็ไปย้ออ้อล้ออ้อ ต่อว่า <coughs> ทำทรงคนมีคู่ไอ้เหี้ย
<laughs> ทำทรงคนมีคู่
จริงๆแล้วอ่ะที่ไอ้เติร์มัน emo บ่อยๆเพราะมันมีหมู
เอางั้นถ้ามึงเจอกู3 คนไงมึงก็เป็นหมาไอ้เซิร์ฟ
โอ้ย
หนึ่งมึงยังไม่ชนะ
หนึ่งหนึ่งมันยังไม่ไหวเลยไอ้เซิร์กอ่ะไอ้เหี้ย
มึงเก่งแต่คนแบบว่าที่แบบว่า ช่างแบบว่า
ไม่ผมผิดอะไรเนี่ย
ตรงๆอ่ะ
ไม่ผมผิดอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
กูพูดตรงๆอ่ะว่ามึงเก่งกับไก่อ่ะไอ้เหี้ย ขนาดหนึ่งหนึ่งกับไอ้แจ็คมึงยังตายเป็นหมาเลยไอ้สัส
ผมไม่อยากทำมันเลยแจ็คอะ
อยากทำมันเหี้ยอะไรสัตว์
สู้กันให้ถึงตายเลยแล้วไงล่ะเพื่อนอ่ะ
มันเป็นข้ออ้างคนขี้แพ้เซิร์กเลย
ผมเคยสู้กับมันแล้วใน training ไอ้แจ็คอะแต่มันก็เก่งไอ้แจ็คอะ
เออกูไม่ได้เข้า training นานละ เข้าไปก็เล่นแค่ deathmatch ขำๆ
แต่ก็จริงๆกูก็โดนไก่ฆ่าตายแล้วไอ้สัส
โดนอะไรเออลุงไปกี้โดนอะไรตายอ่ะ
กูโดนเคาะกูโดนไม้เอ้ยกูโดนค้อนขี้ตาย ถ้ากูอยู่ไอ้เซิร์กไม่ได้เกิดหรอก
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนปาดเฉยเลยเมื่อกี้โคตรเซ็งเลยคลิกขวาอยู่ด้วยนะแม่งปาดเฉยเลย
มัน training กันตลอดไอ้พวกเนี้ยผมเห็นน่ะ
เออ ไม่แต่ว่ากูทำแก้อยู่ไงในความหมายที่กูจะสื่ออะแต่น่าจะตัวเซมั้งภาพมันไม่ตรงอ่ะเข้าใจป่ะเซิร์ฟ trick เราก็รู้กันอยู่แล้วถูกปะล่ะ trick อะ แต่ trick มึงอะกูยังไม่รู้นะ trick ของมึงอะ
ไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนแน่นอน เฮ้ยพี่ตีขยัน
อุ้มไม่หน่อยดิอุ้มหน่อยดิ
เดี๋ยวมารถกบน้ำมันหมดกบกูไปลากตีมึงใหม่
อุ้มอยู่กี่เคสตอนเนี้ย
สอง
แต่มาดีโดนจับไปแล้วนะ
เหลือเคสเดียวเปล่า
ใช่มาดีมาโดนไปแล้วไอ้จุกอุ้มอยู่หรือเปล่า
ไอ้จุกก็อุ้มไอ้จุก
โอเคนั้นสอง
เคส
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้ไง
รถไม่ไหวจริงรถไม่ไหวจริง
ไม่ไงรถลุง
เติมน้ำมันกับพี่
รถลุงไง
มาคันนี้มาคันนี้มาคันนี้ตีมา อันนี้ใครอ่ะไอจุกเหรอไอสมเหรอ
อุ้ย โอ้ยยัดโจ้ ไม่หลุด
เออว่ะ เชื่อแต่เมื่อกี้ถ้ามึงมีที่ชุบแม่งหมดเลยนะตรงนั้นอะนะ
เออแล้วโคตรดีเลย แบบว่าได้หลายศพเลยอ่ะพี่เราเลือกเพื่อน
แล้วมันยังไหวอยู่อีกเหรอมันไม่มาขอจบเหรอ
เมื่อกี้ไปสี่คนไอ้เซิร์ฟซัดคนเดียว7อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็น
ใช่มันมาเป็น10อ่ะถามไอ้เซิร์ฟดิ
เกินไปเกินไปเป้าเกินไปเป้าแข่งเลยดียืนเท่เลยดี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่ตุ้มไม่เอาตำรวจก่อน
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตน